Say it, I'm your new girlfriend. ช่วยฉันหน่อยเร็ว Say it, say it, say it. เดี๋ยวฉันให้
I'm her new boyfriend.
See? I'm with my new boyfriend. Just don't call me after work and just leave us alone, okay? Bye. พี่ที่ออฟฟิศอะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ พอดีว่าพี่เขาพูดอังกฤษไม่ได้ฉันก็เลยพามๆใส่ไปเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยไปบอกเขาอะค่ะว่าวันนี้เมาพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เครื่องดื่มที่สั่งครับ พอดีเห็นหายไปนานเลยเอาไปแช่ให้
ขอบคุณนะคะ อ๋อแล้วแล้วตรงนี้มีใครนั่งไหมคะ
ไม่มีครับ
มีครับ
พี่เขานั่งคนเดียวตรงนี้มาหลายปีแล้วครับ ตามประสาคนโสดคนเหงา
งั้น เดี๋ยววันนี้ฉันจะนั่งเป็นเพื่อนคุณเองนะคะ อืม
ดูท่าเจอมาหนักนะครับ
หนักนี่คะคุณอยู่ประเทศนี้ไม่หนักไปด้วยหรอ นี่ คุณรู้ไหมคะว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะที่คนทำงานหนักมาก วัดจากจำนวนชั่วโมงคนทำงานจำนวนชั่วโมงลาระบบขนส่งของคุณแล้วอย่างนี้เราจะมีเวลาที่ไหนไปหาความสุขคุณ
แต่ก็มีเวลากินเหล้านี่
ก็เพราะประเทศมันแย่ไงคุณ ชีวิตเราไม่มี work life balance เลย คุณดูดิวันวันหนึ่งนะเราหมดเวลาไปกับรถติด คุณเคยติดต่อราชการปะติดต่อราชการเนี่ยนะใช้เวลาเป็นวันๆแล้วฉันก็ไม่มีเวลาให้แฟน สุดท้ายฉันก็โดนแฟนทิ้งแล้วฉันก็ต้องกลับมานั่งกินเหล้าอยู่ตรงนี้ไง
น้องๆคิดเงินเลยดีกว่า
โอ๊ยคุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉันยังไม่ได้เลี้ยงเหล้าคุณเลย
นั่นดิพี่วันเกิดทั้งทีจะรีบกลับไปไหน
วันเกิดคุณเหรอ Happy birthday to
เอ้ยเอ้ยคุณเอ้ยคุณ
you
ไม่
Happy
ไม่ต้องร้องเพลงให้ผมเลยนะ
เอาน่า วันเกิดทั้งทีเดี๋ยวกลับไปนั่งเหงาอยู่คนเดียวนะครับ อ่ะ นี่ของสัมมนาคุณจากผม แด่คุณผู้ชายที่ชอบอยู่คนเดียวในวันเกิด และคุณผู้หญิงที่ต้องถูกแฟนทิ้งเพราะประเทศนี้มันห่วย Have a nice day ครับ
ของฟรีคุณเอาเร็ว อืม เอาเร็วเร็ว